สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันนะคะ กับฝนอีกครั้งหนึ่งนะ กับ อี พี ที่หกเนาะ วันนี้ฝนขึ้นหัวข้อว่าอยู่ให้ปกตินะคะ แล้วก็ ด้วยมะเร็งนะคะ อยู่ให้ปกตินะคะ แล้วก็แฮชแท็กด้วยมะเร็งนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยเนาะนะคะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังป่วยเป็นมะเร็ง หรือว่าผู้ที่มีญาติที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ ก็เผื่อจะได้แบ่งปันกันเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงฝนดูเสียงก่อนเนาะนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลหรือคอนเทนต์แต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือตัวฝนเองอ่ะเป็นคนเป็นซะเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ โอเคนะคะ ดังดังอยู่เนาะนะคะ โอเค ทำไมวันนี้ค่ะ ฝนถึงต้องออกมาแบ่งปันเนาะ เพราะว่า ชีวิตของคนเราค่ะ เราไม่รู้เลยว่าวันไหนเราจะเจอนะคะ แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะรับมือยังไงนะ ฝนเชื่อค่ะว่าทุกคนอะเวลาเราเจอเรามักจะบอกว่าโอเค ฉันเนี่ยไปต่อได้นะ แต่ว่าใจลึกๆของเราค่ะ มันมีความกลัวอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้แม้กระทั่งตัวฝนเองฝนก็ผ่านวิกฤตที่ ทำให้ตัวเองอะค่ะหดหู่แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยฉันกลัวมากๆนะกับการเป็นมะเร็งนะ แต่ว่าฝนก็ค่อยๆปรับตัวตัวเองมานะคะ เพราะว่าระยะที่สี่แล้วนะ ถามว่าทุกคนมีความกลัวไหมมีอยู่แล้วล่ะนะคะ คำว่าไม่มีไม่มีอยู่จริงนะคะ มีอยู่แล้วแต่เราจะอยู่ยังไงนะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ พี่ไหมต้องสวัสดีค่ะ ครูเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นหรือยังนะคะ ก็หลังจากที่ปรับเปลี่ยนอาหารการกินนะคะ ก็ทำให้อาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็เออมันเป็นพื้นฐานของการที่เราจะต้องใช้ชีวิตเลยนะคะ คือ ตั้งแต่รู้ว่าเป็นมะเร็งนะ อาหารการกินนะคะ เช่นข้าวก็ต้องเปลี่ยนเนาะ ข้าวก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวที่น้ำตาลแล้วก็ต่ำนะนะคะ แล้วก็อาหารเราก็เลือกในสิ่งที่จำเป็นนะ กินสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ จะไม่เป็นผล อะไรมากมายนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วถ้าได้ยินก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ได้ยินเสียงเนาะนะคะ จะบอกว่า ทำไมวันนี้ฝนถึง อ่าเอาเรื่องนี้มาพูด คุณเชื่อไหมว่าไหมว่า คนที่เป็นมะเร็งค่ะ รวมแม้กระทั่งตัวฝนเองนะคะ ในวันแรกที่เรารู้ค่ะ เราอยากจะหาย วันแรกที่เรารู้ว่าเราอยากจะหายจากความเป็นคำว่ามะเร็งนะคะ แล้วเชื่อไหมว่า ฝนก็เสียตังค์นะ เสียตังค์ไปหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เสียมาแล้วสุดท้ายเราศึกษาแล้วกินไม่ได้ นะคะ ถ้าเรากินปุ๊บคือโอกาสที่มันจะขยาย โอกาสที่มันจะเป็นนะคะ มันเยอะกว่า ที่เราหยุดนะคะ จึงทำให้ฝนรู้สึกว่าโอ้บางอย่างอ่ะ เราอยากจะหายเกินจนแบบว่าเราไม่หาข้อมูลที่มันดีเนาะนะคะ ก็เสียตังค์เปล่า ฝนไม่อยากให้เราทุกคนนะคะ เสียตังค์เปล่า ฝนอยากจะบอกว่าตั้งสติก่อนนะคะ ไอ้ที่มันเป็นไปแล้วก็ให้มันเป็นไป แต่ว่าให้เราตั้งสติก่อน ตั้งสติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เออ ตอนนี้คือรู้ละนะคะ อ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ สู้ๆนะ ขอให้หายไวๆค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไหมต้งเนาะ นะคะ คือ ฝนอยากจะบอกว่า เราตั้งสติก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจ่าย เรา เราใช้เงินนะคะ จ่ายไปเรื่อยๆ มันไม่คุ้มค่านะคะ มันไม่คุ้มค่า <laughs> เพราะเจอกับตัวเอง คือเขาได้ยิน คือเราได้ยินอะไรเราก็อยากจะหายเนาะ คว้ามา คว้ามาค่ะ สุดท้ายอ่ะ ศึกษาดีๆแล้วมันกินไม่ได้นะคะ ไม่ควรทำเนาะ ให้ใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่ต้องหวาดระแวงเกินไป ไม่ต้องกลัวเกินไป นะ เรามีความกลัวอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเรากลัวไปบางครั้งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ วันนี้ สิ่งที่เราทำได้คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจดหัวข้อที่ฝนนะคะ ได้ดูแลตัวเองมานะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางนะคะ ให้กับทุกคนเนาะ หรือว่าเป็นแค่ ไกด์ไลน์นะคะ แต่เราทุกคนปรับตัวไม่เหมือนกันนะนะคะ ปรับตัวไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดว่าอันไหนมันใช่ที่สุด อันไหนมันดีที่สุดนะคะ มัน มัน มันไม่มีที่ที่ดีที่สุด นะคะ แต่มันมีที่ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแล้วก็เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เวลาที่เราเป็นนะคะ ก็ควรหา อะไรค่ะ ที่มันเป็นการผ่อนคลายนะคะ ให้เราด้วยนะ สำหรับฝนก็คือฟังเพลงนะคะ ให้ พอเวลาเราฟังเพลงค่ะ มันผ่อนคลาย แต่แนะนำเพลงที่ดีๆนะ ไม่ใช่เพลงที่เศร้าแล้วก็ตอกย้ำความรู้สึกเนาะนะคะ เป็นเพลงที่ดีๆ คำพูดที่ดีๆนะคะ มันเป็นการที่ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ อันนี้สำหรับฝนเนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือณวันนี้ค่ะ สิ่งแรกนะ ตอนแรกๆเลยที่ฝนอะเจอปัญหานี้ แล้วคือแต่ละคนก็แนะนำอาหารมาเยอะมากให้กับฝนนะคะ ตอนแรกฝนก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำเพราะอยากจะหายนะคะ แต่ว่า บาง บางชนิดอาหารบางอย่าง ฟังดีๆนะคะ อาหารบางชนิดอาหารบางอย่าง ซึ่งเราหาในพื้นที่ของเราอ่ะ มันยากมาก จริงๆ บางอย่างเราต้องเปลี่ยนวัฒนาการชีวิตเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลย แล้วกลับมากินเหมือนเดิมไม่ได้อีกเลยนะคะ ซึ่งฝนนะคะมีความรู้สึกว่าโอ้โหลำบากมากเลยถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นฝนเลยหาวิธีการใหม่นะคะหาวิธีการใหม่ด้วยแบบของตัวเองเนาะนะคะ สื่อสารใน YouTube บ้าง สื่อสารใน Google บ้างนะคะ สื่อสารจากงานวิจัยบ้างนะ หลายๆอย่าง แล้วก็ฝนเอามา ประยุกต์ใช้กับชีวิตฝนนะคะ ด้วยกันที่อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ผนวดไปด้วยกันนะคะ โดยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอาหารเลย โดยที่ทำให้เรารู้สึกยุ่งยากนะคะ ทำไมฝนถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าโดยเฉพาะไอ้ตัวลำพังค่ะ เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ย เราก็รู้สึกลำบากพอแล้วนะ แต่ถ้าเรายังไปเคร่งกับเรื่องอาหารจนแบบว่าเราต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเหมือนภูมิภาคเลยอะ มันทำให้เราลำบากมากยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ทำให้เราเครียดอีกสองเท่านะ ฝนเลยอยากจะบอกว่าให้ใช้ชีวิตปกติ นะ ให้ใช้ชีวิตปกติ แล้วหาอาหารที่พอเหมาะพอควรที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่เราหากินได้ อันนั้นแหละเป็นอันที่ถูกต้องในในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นฝนเลยเลือกนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่มันเป็นไปได้ที่ไม่ยากเกินไปที่เราจะหา ข้างนอกมา โดยเหมือนที่เราใช้ภูมิประเทศต่างประเทศมาใช้นะคะ ฝนเลยเปลี่ยนเลยนะ ฝนจึงใช้ในชีวิตที่เรียกว่าหาสิ่งที่ตรงหน้าค่ะมากินนะคะ แล้วก็มาใช้ในชีวิตตัวเองนะคะ อันนี้คือส่วนตัวฝนนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ฝนมีนะคะ สี่ห้าหัวข้อนะคะที่ฝนปฏิบัติ แล้วก็ฝนรู้สึกว่าควรที่จะแบ่งปันให้เราทุกคนนะคะ เผื่อเป็นวิทยาทานนะ บอกแล้วนะนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือตอนที่เรารู้ว่าเราป่วยเป็นมะเร็งค่ะ เราทุกคนมักจะหาความเชื่อ เออ อันนี้สำคัญมากเลย เรามักจะหาความเชื่อมา support ตัวเรา เช่น อาหารการกินนะ เช่น ความเชื่อ เออ นะคะ เรามักจะหาทุกอย่างเนี้ยค่ะ มาเสริมความต้องการของเรา <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะ เรามักจะหาสิ่งเหล่านี้มามาเชื่อมโยงกับความต้องการและความเชื่อของเรา เราจะมักความเชื่อเนี้ยให้ลึกลงไป แต่ด้วยตัวฝนนะมันเป็นอีกคนที่แปลกนะ คือถ้าจะเชื่ออะไรงงไงอะฝนไม่ค่อยเอานะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เราทุกคนมักจะหาความเชื่อที่อื่นมา support ตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีความเชื่อได้ที่จะกินอาหารที่มีประโยชน์มา support กับการที่เราเป็นมะเร็งได้ เรามีความเชื่อที่จะไปทำพิธีกรรมหรือเราจะไปสายบุญเลยนะคะก็ตามความเชื่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝนนะคะ อยากจะบอกว่า ให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันได้ไหมนะคะ อย่าไปทางใดทางหนึ่งจนเรางมงาย อย่าไปทางใดทางหนึ่งจนเรางมงาย เพราะบางครั้งค่ะ เรางมงาย เราอยากจะหายเรางมงาย เมื่อเรางมงาย เช่น พิธีกรรมเราไปด้านพิธีการเสร็จ เราไปเลยเราลืมดูเลยว่าอาหารเราอะเราขาดอะไร เราควรกินอะไรด้วยนะคะ คือ มันใช่แหละ นะคะ พิธีการก็ส่วนหนึ่ง แต่อาหารการกินและการกลับมาดูแลร่างกาย ไอ้กายหยาบเนี่ยมันสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นควรที่จะควบคู่กันไปนะ อันนี้คือส่วนตัวโดยฝนเนาะนะคะ เป็นคนที่เรียนหลายศาสตร์ เรียนหลายอย่างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นคนที่อยู่กลางๆมากกว่านะคะ ไม่อยากงงงายนะคะ การงงงายอาจจะทำให้คนรอบข้างเขาเดือดร้อนด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ข้อสองนะ อืม ข้อสองเรามักจะหาข้อมูลนะคะ ทำให้เราอ่ะดีขึ้นนะคะ บางครั้งเราก็เสียเงินเปล่าเลยนะคะ คือเราอะไปทุกที่อะหาข้อมูลนะ <laughs> อีนี่เป็นคนแรกเลยที่โทร โทรทุกที่นะคะ โทรทุกที่ แต่สุดท้าย นะคะ ข้อมูลที่เราได้คือ เราอาจจะสูญเปล่ากับการที่เราเดินทางไป เราอาจจะสูญเปล่ากับการที่เราเจอเลยนะคะ บางครั้งเราเสียเงินโดยซื้ออาหาร อาหารเสริมบางตัว ไม่ได้ support เราด้วยนะนะ อันนี้ในส่วนตัวที่ฝนเองก็ขายนะคะ เพราะมันตัวมันก็จะมีผลกระทบต่อเราด้วยนะคะ บางตัวมันก็จะเสริมเราด้วย เราควรดูสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่อให้เราอ่ะไม่เสียเงินเปล่า ดูข้อมูลได้ แต่ไม่ใช่วิ่งทัวร์ทั่วประเทศนะคะ พี่เบญญาดาบอกว่าทางสายกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ เราไม่ควรที่จะทัวร์ทั่วประเทศด้วยนะคะ แต่ควรเลือกข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ เพื่อมา support ตัวเองด้วยนะคะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยนะคะ บางครั้งความคิดของเราค่ะ ถ้าเราไม่มีข้อมูลเลยก็ทำให้เรารักษาล่าช้าด้วยนะคะแต่ถ้าเรามีข้อมูลมันก็ดียิ่งกว่านะคะแต่ว่าไม่ควรที่จะทัวร์ทั่วประเทศเพื่อหาข้อมูลเราเสียเงินไปด้วยเยอะแล้วก็เราเสียเวลาด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ฝนเนี่ยจะฝากไว้ว่า มันคือสิ่งที่เราควรระมัดระวังนะคะในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ เออเพราะเราอยากหายไง <laughs> เราอยากหายไงเราเลยอยากเอาทุกอย่างค่ะมายัดใส่ปากเราค่ะสุดท้ายมันตีกันทำให้เรามีปัญหานะคะเดี๋ยวนะอ่านข้อมูลนิดนึงนะคะพี่ไหมต้องบอกว่าใช่แล้วค่ะครูฝนพูดถูกแล้วเราไม่เคยเรียนรู้เราไม่รู้เหมือนครูนะคะขอบคุณค่ะเนาะนะคะคือสิ่งเหล่านี้ฝนจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่เราควรที่จะรู้นะคะแต่ผู้ที่จะรู้ก็คือผู้ที่จะต้องเจอเองด้วยนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะ เราหาข้อมูลได้แต่ไม่ต้องทัวร์ทั่วประเทศนะคะเอออะไรที่เราลดได้เราก็ควรควรที่จะลดด้วยนะกับข้อมูลข้อมูลเยอะเกินไปก็ไม่ได้ดีนะคะข้อมูลน้อยเกินไปก็ไม่ได้ดีกลางๆไว้นะไม่ต้องยึดติดนะนะคะ ข้อที่สามนะคะ บางครั้งเรา ต้องตัดอาหารนะคะตัวที่สำคัญออกหรือไม่สำคัญนะเราต้องเพิ่มนะคะโอเค อันเนี้ยอยู่ที่เรื่องอาหารการกินละนะคะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดยากเนาะเพราะฝนอ่ะ <laughs> เชื่อไหมว่าเป็นคนที่จะกินหวานมากนะเออเป็นคนจะกินหวานมาก แล้วคือน่าจะที่เรารู้ว่าเราเป็นอะไรที่หวานเกินเราก็ต้องลดนะคะอะไรที่เค็มเกินเราก็ต้องลดนะคะ ทำให้ฝนรู้สึกว่าว้าย มันก็อยากนะคะแต่เวลาเราอยากปุ๊บเราจะนึกถึงสุขภาพตัวเองเออ มันดีไหมอ่ะเรากินหวานจัดขนาดนี้มันดีไหมนะคะถ้าไม่ดีกลับมานะคะกลับมาเอองั้นเอาเรื่องสุขภาพก่อนนะคะเรามักจะมีคำถามและคำตอบที่อยู่ในนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่เรากินค่ะให้กินปกติเลยอยู่แบบปกติเลยแต่ว่าอะไรที่มันเกินนะคะลดลงมาอะไรที่มันไม่ได้เพิ่มอะไรที่มันไม่ได้ดีพอนะคะควรเพิ่มเข้าไปนะคะ คือมันจะสร้างความสมดุลในชีวิตของเราอะค่ะให้ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเราควรที่จะมารู้กับตัวเองนะคะเพราะสุขภาพมันคือของเราไม่ใช่ของเขาและเขาก็ขายไม่ได้เราก็ขายไม่ได้ด้วยนะคะใครอยากจะได้ก็ทำเองนะคะเออฝนตกพอดีนะคะแต่ว่าน่าจะได้ยินเนาะนะคะใช้ใช้ใช้ไมค์นะคะโอเค ข้อที่สี่นะคะ ความจริงเราควรใช้ชีวิตให้ปกตินะคะ ให้ปกติ ที่สุดและดีที่สุดนะคะ ไม่ควรใช้ชีวิตที่เกินเกินขาดขาดนะ เกินเกินขาดขาดในที่นี้ค่ะ บางครั้งเราอาจจะนอนแบบเออที่ผ่านมาเราไม่ได้นอนเลยนะคะ เราอาจจะแบบว่าเออปล่อยให้ความสะดวกสบายนะในชีวิตปล่อยเลยนะคะ แต่ว่าณวันนี้ค่ะ ถ้าเราอะ ในความสะดวกสบายของเรา เราอาจจะอยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเราไม่เคยนึกถึงสุขภาพตัวเรานะคะ แต่ว่าอันนี้มันเกินไปละ อันนี้มันเกินละนะคะ ถ้าเราป่วยเรารู้เลยว่าเออฉันกำหนดนะว่าเออฉันควรนอนถึงกี่โมงคะสามทุ่มสี่ทุ่มเราก็ควรปิดไฟเลยนะคะ งานจะเหลือไม่เหลือปิดเลยนะคะ แต่ด้วยตัวฝนนะ ช่วงนี้ฝนจะนอนดึกที่สุดอะสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มเพราะว่าร่างกายเราอะจะได้มีเวลาไปซ่อมแซมเซลล์ข้างในนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ บางคนที่เป็นมะเร็งอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากสภาวะอาหารนะ แต่มันเกิดจากสภาวะที่เราอ่ะ พักผ่อนไม่พอ เราใช้ร่างกายเนี่ยมันเกิน มันเกินกำลัง มันเกินขอบเขตนะ จึงทำให้เราอ่ะเจอปัญหาที่เรียกว่ามะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อะไรที่เราเรามันเกินไปแล้วอะเราต้องลดนะคะ เออ แต่ก่อนฝนเป็นคนที่ไม่ลดละดิ เออ นอนตีหนึ่งตีสองตีสามห้าตื่นห้าโมง หกโมง บอกตัวเองว่าฉันไหวนะฉันทำได้ แต่สุดท้ายนะวันนี้ มารู้ตัวเองว่าเป็นมะเร็งระยะสี่นะ รู้เลยว่าสมควรแล้วที่วันนี้เราต้องพักผ่อนนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่เราเกินเราก็ควรที่จะลดนะคะ สิ่งที่เราขาดเราก็ควรที่จะเติมหรือเพิ่มมันเข้าไปนะ เพื่อให้ตัวเราอะค่ะดีมากขึ้นนะ เราทำเพื่อตัวเรา เรารักเพื่อตัวเรานะ นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีพลังงานอื่นๆที่เราสื่อสารกับตัวเราอะมันผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นอะเราต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อมาสร้างคุณค่าให้ตัวเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นในวันนี้ ฝนอยากจะบอกว่าเราทุกคนอ่ะฝึกได้นะ แต่อยู่ที่ว่าเราตั้งใจที่จะฝึกไหมนะคะ ข้อที่ห้า เราลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างนะ เราฟังเสียงหัวใจของตัวเองทำไม เพราะเพื่อให้เราอ่ะไม่ต้องโกหกตัวเราว่าเออฉันไม่เสียใจหรอก ฉันไม่น้อยใจหรอก ฉันไม่เป็นไร เพื่อให้เราไม่ต้องหลอกตัวเองนะคะ เรายอมรับเลยว่าเราเสียใจนะ เรามีน้ำตานะนะคะ คือร้องไห้ก็ร้องไปเลยนะคะ คือให้มันปล่อยบ้างนะคะ เพื่อให้เราอ่ะ ได้มีอิสรภาพในความคิด เพื่อให้เราอ่ะ มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ควรโกหกตัวเอง เพราะฉะนั้นอ่ะ เราควรฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงหัวใจของตัวเองอ่ะสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราไม่ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราฟังคนนู้นที คนนั้นที ฟังเยอะมากจนเราอ่ะจับจุดตัวเองไม่ได้ เรารักษาตัวเองไม่ถูกทางนะคะ นี่คือสิ่งที่คนที่เป็นมะเร็งนะคะ ควรที่จะเข้าใจ ฝนบอกแล้วนะ ฝนเป็นหนึ่งคนที่เป็นมะเร็งระยะสี่นะคะ วันที่สามสิบนี้ก็จะไปหาหมอนะคะ เพื่อไปรับคีโม แต่ถ้าไม่มีอะไรขัดเครื่องนะคะ ไม่มีอะไรที่ มีปัญหาต่อการรับนะคะ ฝนก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามีก็อาจจะถูกเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ ฝนอยากจะบอกว่า ไม่มีมาตรฐานไหนที่มันบ่งบอกได้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตัวเรานะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ทำตามเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ เพื่อให้เราค่ะ ได้เจอสิ่งที่ใช่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เราเป็นได้นะ โอกาสที่หายนะคะ เราก็ ต้องหายได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา เพราะกว่าที่มันจะแสดงออกมาว่าเป็นมะเร็งอ่ะ มันใช้เวลาเป็นปีนะคะ แล้ววันนี้เราเป็นอ่ะ เราจะใช้แค่สองวัน สองวันให้มันหาย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะแผลมันจะค่อยๆสมานแผลขึ้นไป เอ่อ คือน้ำเลือดน้ำเหลืองทุกอย่างของเราอะค่ะ ค่อยๆดีขึ้นไป อันนี้สิ่งที่ฝนมองว่าความเป็นจริงมากกว่านะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็หาข้อมูลที่มัน support ได้ความเป็นจริง ไม่ใช่ว่า เอ่อ มั่วนะคะ เออ อันนี้คือในรูปแบบของฝนที่ดูแลตัวเองตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ใครที่เป็นมะเร็งนะ ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ เราก็ค่อยๆเดินไปนะ ไม่ควรที่จะมองว่าเราเป็นโรคร้ายเนาะ <laughs> อันนี้ฝนจะบอกว่าไม่ควรมองว่าเราเป็นโรคร้ายนะคะ คนทุกคนอ่ะ มีโอกาสเป็นอยู่แล้วนะคะ โรคมะเร็งไม่ได้เป็นโรคที่ติดต่อนะคะ ตอนนี้ฝนตกเนาะ แต่น่าจะได้ยินเพราะฝนใช้ไมค์ นะ โรคมะเร็งไม่ใช่โรคติดต่อ โรคเลวร้ายขนาดที่ว่าเราต้อง เราต้องกลัวไปหมดนะคะ แต่ว่า เราต้องมาปรับปรุงนะคะ ตัวเองเรื่องของการกินอาหารการอยู่ อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าจะต้องติดเชื้อ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะ อะไรที่มันทำให้เราดีขึ้น เราก็ต้องควรทำนะ ไม่มีทฤษฎีไหนที่มันบ่งบอกได้เลย มันอยู่ข้างใน นะ อยู่ข้างใน แล้วก็ มีนะ มีทฤษฎีที่บอกว่าดีได้นะ แต่ว่าเราต้องฝึกนะ มันฝึก มันอะไรมันก็ต้องฝึกอะนะคะ ฝึกทั้งด้านจิตใจทั้ง ทั้งด้านความ ความเป็นตัวเองสุขภาพนะคะ เรา เรา entertain คนเขามาเยอะแล้ว เราก็ลองมา entertain ตัวเรามั่งสิ <laughs> เราลองเป็นผู้ชมมั่งสิ อ่า นะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะทำให้คนเขามีเสียงหัวเราะ แต่วันนี้เราลองเป็นตัวเรามั่งสิ เราลองชมมั่งสิ ว่าเป็นยังไงนะคะ มันจะได้เปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนอรรถรสนะคะในชีวิตจริง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ฝนอยากจะฝากไว้นะคะ โรคมะเร็งเป็นสิ่งที่คนเราอ่ะ ควรจะรู้จักเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าคนเขาจะคิดยังไง แต่สำหรับฝน ฝนคิดว่า เราควรที่จะแบ่งปันเอาไว้ นะคะ เพื่อ คนที่เขาเจอค่ะ เขาอาจจะได้เป็นแนวทาง แต่เขาต้องเลือกแนวทางของเขานะนะคะสำหรับฝนคือเลือกอาหารที่ใช่นั่งสมาธิตลอดนะคะนั่งสมาธิ เพื่อให้เราอ่ะ จิตจะได้สบายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้ออะไรนะควรที่จะพิถีพิถันแล้วก็พิจารณาให้ดีๆนะคะวันนี้ก็หวังว่าขอให้ทุกคนนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีๆเมื่อรู้แล้วดูแลป้องกันนะคะก่อนที่จะเป็นเหมือนฝนนะคะ คำว่าสายไม่มีสำหรับเรา คำว่าสายคือเราอ่ะไม่ได้ดูแลนะคะ ก็จะบอกว่ารักทุกคนนะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเจอกันในคลิปหน้า อี พี หน้านะรักค่ะสวัสดีค่ะ